Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ ต่อกันหัวข้อ Personalpronomen เหมือนเดิม แต่อันนี้จะให้เติมในรูป Dativ มาดูข้อแรกค่ะ เขาเติมมาให้แล้วจะได้ว่า Der Vater kauft den Kindern ein Eis ข้อนี้นะคะใช้ den Kindern เป็น Dativ เพราะว่าเป็นกรรมรอง ประโยคถัดมานะคะ เราก็จะเติม ihnen เพราะว่าเป็น Dativ ของพหูพจน์แทน den Kindern ค่ะประโยคนี้จะได้ว่า Er kauft ihnen auch Schokolade แล้วพ่อเนี่ยก็ซื้อช็อกโกแลตให้ลูกๆด้วย ข้อถัดมาค่ะ Der Kellner bringt der Dame einen Tee. Der Dame นะคะเป็นเพศหญิงเป็น Dativ ข้อนี้นะคะเราก็จะผันเป็น ihr จะได้ว่า Er bringt ihr auch ein Stück Torte แล้วพนักงานนะคะก็เอาเค้กไปเสิร์ฟให้ผู้หญิงคนนี้ด้วย ข้อถัดมาค่ะ Ich bestelle dir und mir eine Pizza. ฉันเนี่ยสั่งพิซซ่าให้กับเธอและฉัน เธอและฉันเนี่ยจริงๆก็คือคำว่า wir นะคะ ที่แปลว่าพวกเรา Dativ ก็จะเปลี่ยนเป็น uns ประโยคนี้ก็จะได้ว่า Und ich bestelle uns zwei Cola แล้วฉันก็สั่งโคลามาให้พวกเราด้วย ประโยคถัดมาค่ะ Der Mann schenkt seiner Freundin Blumen. ผู้ชายคนนี้นะคะให้ดอกไม้กับแฟนของเขา Freundin นะคะเป็นเพศหญิงเพราะฉะนั้น Personalpronomen ผันเป็น ihr ข้อนี้ก็จะได้ว่า Er schenkt ihr auch einen Ring แล้วเขาก็ให้แหวนกับเธอด้วย ต่อมาข้อ ห้า ค่ะ Er bezahlt dir und deiner Schwester die Cola. เขาจ่ายเงินค่าโค้กให้เธอแล้วก็พี่น้องของเธอด้วย เธอและพี่น้องของเธอนะคะ เป็นแบบไม่ทางการบุคคลที่ สามพหูพจน์ก็คือ ihr นั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงประธาน Personalpronomen ของ ihr จะผันเป็น euch ประโยคนี้เติมออกมาก็จะได้ว่า und er bezahlt euch das Essen แล้วเขาก็จ่ายค่าอาหารให้พวกเธอด้วย ข้อ หก ค่ะ Der Lehrer gibt den Studenten Hausaufgaben. Studenten เป็นพหูพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นจะผันเป็น ihnen ข้อนี้จะได้ว่า Er gibt ihnen auch einen Test แล้วเขาก็แจกข้อสอบกับนักเรียนด้วย ใครสนใจเรียนภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มีทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ